เตรียมรับมืออภิมหาม็อบ สิบสี่ ตุลา ระดมตำรวจทั่วประเทศ เก้าสิบห้า กองร้อย รับมือม็อบ เปิดเอกสารบัญชีรายชื่อหน่วยงานต่างๆที่ถูกระดมกำลังเข้ามารับมือม็อบ เรื่องของการเตรียมการรับมืออภิมหาม็อบ ไหนบอกว่าไม่มีคนมา แต่ต้องระดมตำรวจทั่วประเทศ โอ้ยงานนี้ ไม่ธรรมดาซะแล้ว เรื่องราวของการระดมกำลังตำรวจทั่วประเทศเตรียมรับมือม็อบนั้น หลังจากที่ ซี เอช ไอ แอล เอ เพจดังด้าน สืบสวนสอบสวนเจาะลึกข้อมูลได้เปิดเผยข้อมูลเอกสารของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องราวดังกล่าวก็ได้เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ สื่อหลายสำนักได้นำเสนอข่าวดังกล่าว ผู้จัดการออนไลน์บอกว่าระดมกำลังตำรวจ เก้าสิบห้า กองร้อยเข้ากรุงเสริมทัพนครบาลคุมม็อบ สิบสี่ ตุลา ไอ เอ็น เอ็น News บอกว่าตำรวจสั่งระดมพล เก้าสิบห้า กองร้อยรับมือม็อบ สิบสี่ ตุลา สยามรัฐบอกว่าสั่งระดมตำรวจทั่วประเทศ เก้าสิบห้า กองร้อยเสริมกำลังคุมม็อบ สิบสี่ ตุลา คมชัดลึกบอกว่าตำรวจระดมกำลัง เก้าสิบห้า กองร้อย รับมือม็อบ สิบสี่ ตุลา เรื่องราวดังกล่าวเราจะไปดูรายละเอียดกันที่ข่าวสดออนไลน์นะครับว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นมาอย่างไร ข่าวสดออนไลน์ได้โพสต์เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มีรายละเอียดใจความว่า ตำรวจสั่งระดมกำลัง เก้าสิบห้ากองร้อย รถควบคุมผู้ต้องหา เก้าสิบห้า คัน รับมือม็อบ สิบสี่ ตุลา เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมมีรายงานข่าวแจ้งว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบตร มีบันทึกข้อความถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า และผู้บัญชาการตำรวจ ตระเวนชายแดน อ้างถึงหนังสือบชน.ลงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ขอรับการสนับสนุนกองร้อยควบคุมฝูงชน จำนวน เก้าสิบห้า กองร้อยจากตร.เพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อย การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมการชุมนุม คณะราษฎร ที่เชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมการชุมนุม เพราะเราทุกคนคือคณะราษฎร และคณะราษฎรยังไม่ตาย ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร เพื่อให้การดูแลการชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและสนับสนุนภารกิจของบชน.จึงให้หน่วยต่างๆดำเนินการดังนี้ ให้หน่วยจัดกำลังควบคุมฝูงชนพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ประจำกายสนับสนุนบชน.จำนวน เก้าสิบห้า กองร้อย ใช้ยอดกำลังพลดังต่อไปนี้ ตชด.สิบสอง กองร้อย ภูธรภาคหนึ่ง เก้า กองร้อย ภูธรภาคสอง สิบ กองร้อย ภูธรภาคสาม สิบสาม กองร้อย ภูธรภาคสี่ สิบสาม กองร้อย ภูธรภาคห้า เก้า กองร้อย ภูธรภาคหก สิบสอง กองร้อย ภูธรภาคเจ็ด เก้า กองร้อย และภูธรภาคเก้า แปด กองร้อย โดยให้กองร้อยควบคุมฝูงชนที่สนับสนุนดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดเตรียมอุปกรณ์อาวุธพิเศษระดับกองร้อยอัตราหนึ่งหมวด สอง จัดเตรียมรถควบคุมผู้ต้องหาขนาดเล็กพร้อมคนขับกองร้อยละหนึ่งคัน สาม จัดชุดเจรจาต่อรองกองร้อยละสามนาย มีนายตำรวจสัญญาบัตรเป็นผู้ควบคุม ทั้งนี้ให้กำลังควบคุมฝูงชนผบ.ร้อยที่สนับสนุนบชน.รายงานตัวในวันจันทร์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสาม โดยให้สอบถามเวลาสถานที่และประสานงานการปฏิบัติกับ พันตำรวจตรีอนันต์จันทร์ศรี สารวัตรฝ่ายอำนวยการสาม บกอกบชน นั่นคือต้นเรื่องราวและรายละเอียด ที่ข่าวสดออนไลน์ได้รายงานนะครับ นอกจากนั้นข่าวสดออนไลน์ยังได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่า ตำรวจสั่งระดมกำลัง เก้าสิบห้า กองร้อย รถควบคุมผู้ต้องหา เก้าสิบห้า คัน รับมือม็อบ สิบสี่ ตุลา สิบ ชั่วโมงที่แล้วข่าวสดได้โพสต์เรื่องนี้ มีคนก็มาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิความคิดเห็นบางส่วนเช่น เขาถึงเรียกระบบเผด็จการไง บอกต้องเชื่อสั่งต้องทำ ห้ามแม้แต่คิด ระบบที่เสื่อมล้าหลังหมดอายุ เอาภาษีประชาชนมาคุกคามประชาชนที่เห็นต่าง ไม่เคยคิดปกป้องประชาชน ยังทำร้ายใส่ร้าย กล่าวหาประชาชน รู้ไว้ชาติคือประชาชน ประชาชนคือคนหาเลี้ยงประเทศ ฉลาดแต่เรื่องเสื่อมๆ สิบสี่ ตุลา ประชาชนชูสามนิ้ว หยุดระบบเผด็จการ อีกท่านหนึ่งนะครับ ตำรวจทหารไทยมีไว้รบกับประชาชน หนึ่งกองร้อยมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคูณเก้าสิบห้าเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คน ขนมาทำขี้เกลืออะไรขนาดนั้น ไหนจะแท่งแบรีเออร์ลวดหนามอีก ทำอย่างกับสนามรบ ท่านต่อไปครับ ทีมประเมินบอกม็อบจะไม่มาก แล้วมาไม่เตรียมตำรวจตั้ง เก้าสิบห้า กองร้อย ตั้งหมื่นกว่าคน อีกท่านหนึ่งครับ เอากองกำลังไปปราบโจรใต้ดีป่ะไหม ล่าสุดมันฆ่าทหารอีกแล้ว เก่งกับประชาชนมือเปล่า ท่านต่อไปครับ มันดำเนินการตามยุทธวิธีสลายม็อบจากเบาไปหาหนัก ใช้ปาล์มแกมขู่ก่อนเพื่อตัดทอนม็อบตาขาวขี้กลัวไม่ให้ออกมาเป็นเบื้องแรก เบื้องสองตั้งด่านสกัด ค้นสกัดตามเส้นทางหลัก เบื้องสามยึดสกัดอุปกรณ์ณสถานที่ชุมนุม เบื้องสี่รอคำสั่งเข้าควบคุมเข้าจับกลุ่มแกนนำ อีกท่านหนึ่งครับ เอากำลังพวกนี้ไปช่วยเรื่องน้ำท่วมหรือเอาไปช่วยปราบโจรใต้ก่อนดีกว่าไหม ม็อบปัญญาชนเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความถูกต้องให้กับประเทศชาติ ไม่ต้องขนตำรวจมาเยอะก็ได้มั้งฮะ อีกท่านหนึ่งครับ วันที่สิบสี่โจรขนยาปล้นชิงทรัพย์ได้ตามอัธยาศัย เพราะตำรวจไปปราบประชาชนมือเปล่าที่กรุงเทพกันหมด อีกท่านหนึ่งครับ รถแค่เก้าสิบห้าคันมันพอใส่คนไหมท่าน ที่ภาคใต้ระเบิดรายวันรัฐบาลไม่ใส่ใจปล่อยให้ทหารตายทีละคนสองคน ทีกับประชาชนมือเปล่าขู่ตลอดเวลา อีกท่านหนึ่งครับ ไหนรัฐบาลประเมินว่าผู้ชุมนุมจะน้อยไง แล้วเกณฑ์ตำรวจมาทำไมกันเยอะแยะ เบี้ยเลี้ยงวันละสองร้อยรวมเป็นเงินไม่ใช่น้อยนะ รู้จักพอเพียงบ้างสิครับ อีกท่านหนึ่งครับ อ้าว ไอพี่ศรีนักร้องแห่งชาติมันบอกว่าคนมาไม่เกิน ห้าพัน ทำไมรัฐต้องจัดเจ้าหน้าที่มากมายเช่นนี้ด้วยเล่า พี่ศรีนักร้องก็น่าแหกสิแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ศรีมันก็คืออาชีพมันล่ะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตกงาน ไหนบอกว่าไม่กลัวไม่มีอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แท้ขาสั่นพับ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 กันแล้วใช่ไหม พ่อมึงจะไปไหนมาไหนด้วยล่ะสิกลัวจะเดือดร้อนกันล่ะสิเก้าอี้มึงเกาะกันให้แน่นแบบนี้ โธ่เอ้ย ตำรวจทุกคนกินภาษีประชาชนภาษีประชาชนมาจากประชาชนเป็นผู้จ่ายเงินเดือนพวกมึงเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจงจำไว้ใส่กระโหลกพวกมึงด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ เตรียมรับมืออภิมหาม็อบ สิบสี่ ตุลาระดมตำรวจทั่วประเทศ เก้าสิบห้า กองร้อยรับมือม็อบ รวมแล้วฝ่าหมื่นคน ม็อบนี้มาหลายแสนอาจจะค่อนล้านหรือเป็นล้าน ตำรวจแค่นี้ถึงเวลาแล้วจะทำอะไรได้โธ่เอ้ย ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ ของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน ให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทจะได้ฮือฮากันนานๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ